สวัสดีค่ะ พบกับ DMC News ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาค่ะ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดโครงการปฏิบัติธรรมถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ระหว่างวันที่ 1-4 ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จัดโครงการปฏิบัติธรรมถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 3 ตุลาคม 2554 ชันษาครบ 98 ปี ณ มณฑลพิธีพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โดยมีพระราชรัตนมุนีเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นประธานเปิดโครงการเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งภายในงานผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมทุกท่านได้สมาทานศีล 8 สมาทานพระกรรมฐาน ปฏิบัติธรรมเดินจงกรม นั่งสมาธิ ปฏิบัติจิตตภาวนา ส่งสอบอารมณ์พระกรรมฐาน สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น ฟังธรรมบรรยายเรื่อง พระประมุขสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรมอันสูงสุด พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกเป็นต้น ชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์และพิธีมอบผ้าไตรประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-star ประจำปีการศึกษา 2554 สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณมหารัตนวิหารคตวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยมีตัวแทนคุณครูและผู้นำเด็กดี V-star จากทั่วประเทศ เข้าร่วมอบรมและรับมอบผ้าไตรในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 513 โรงเรียน ซึ่งการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานเล็งเห็นความสำคัญของการจัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์จุดกำเนิดของกฐิน การทำหน้าที่กัลยาณมิตรของบุคคลในสมัยพุทธกาลถึงปัจจุบัน และอานิสงส์ของการทอดกฐิน โดยทุกท่านได้รับชมสื่อผลสัมฤทธิ์ตัวอย่างโรงเรียนที่ดำเนินกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์ปี 2553 ซึ่งภายในงานได้แบ่งออกเป็นส่วนของกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์ได้แก่ การจัดงานทอดกฐินสัมฤทธิ์ การประชาสัมพันธ์ การระดมทุน การพูดในที่ประชุม และมารยาทชาวพุทธ นอกจากนี้ในวันที่ 2 ของการอบรม ตัวแทนคุณครูและผู้นำเด็กดี V-star จากทั่วประเทศ ได้เข้าร่วมพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีถวายกระเช้าผลไม้เป็นสังฆทาน ส่วนในช่วงบ่ายมีพิธีมอบผ้าไตรกฐินสัมฤทธิ์ให้กับประธานเด็กดี V-star ปีการศึกษา 2554 จากประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เพื่อนำไปปฏิบัติหน้าที่ของประธานกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-star ต่อไป ช่วงท้ายนี้นะคะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะถึงน้องๆอายุระหว่าง 15-20 ปีนะคะก็ขอเรียนเชิญมาร่วมกิจกรรมกับ Del C Cool English Camp ค่ะซึ่งจะจัดระหว่างวันที่ 14-16 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะณเขาใหญ่วนารีรีสอร์ทแอนด์โฮเทลค่ะซึ่งก็จะได้สนุกกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านกิจกรรมพัฒนาศักยภาพควบคู่ไปกับกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมนะคะจะได้เป็นเด็กเก่งและเด็กดีควบคู่กันไปค่ะผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 088-228-9827 ค่ะก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 9 ตุลาคมนะคะและกลับมาพบกับ DMC News ได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อไปสวัสดีค่ะ